สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 689 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะวันนี้ก็มีเรื่องสำคัญสำหรับ Luna C นะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าปกตินะฮะเรื่องการ peg เนี่ยคนที่พูดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนในชุมชนเราเองนะแต่วันนี้เองเนี่ยคนที่นำเสนอเรื่องการ peg เนี่ยกลับเป็นเพื่อนสนิทของโดนะฮะซึ่งคนนี้เองเนี่ยหลายๆคนก็มองว่าเป็นอวตารนะของโดคอนแล้วก็มีอำนาจในลักษณะที่ชี้นำทางจิตวิญญาณว่ากันงั้นนะแล้วทุกครั้งนะที่เขาทวิตหรือโพสต์เนี่ยมันก็มักจะเป็นแรงผลักดันราคาด้วย วันนี้เองเนี่ยสาเหตุเบื้องต้นนะที่นำไปสู่ที่บุคคลคนหนึ่งนะไม่ใช่บุคคลที่เราก็รู้ว่าใครนะแต่เป็นบุคคลคนหนึ่งอะนะฮะก็คือลูน่าดาวหรือโค้ดบูธเนี่ยออกมาพูดว่าเนี่ยต้อง re-peg นะก็สืบเนื่องมาจาก SEC เนี่ยนะฮะยื่นนะคำร้องต่อศาลขอให้ Terraform Labs นะฮะชดใช้หนี้เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดแต่ก่อนไปถึงข่าวนั้นมันก็จะมีข่าวอีกข่าวหนึ่งซึ่งเป็นภาพรวมของตลาดทั้งหมดเลยนะฮะ วันนี้เนี่ยสภาคองเกรสนะก็อนุมัตินะอนุมัติหนี้หมายความว่าให้ปริ้นเงินนะฮะ จำนวนมหาศาลอยู่ประมาณ 95,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 3.4 ล้านล้านบาทนะ ก็จะเป็นการกระตุ้นยอดหนี้ของอเมริกาให้มันวิ่งเร็วขึ้นอาจจะไปถึง3นะฮะ35 trillion นะ35 trillion ในอนาคตที่จะถึงนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ฝั่งกลุ่มบริดนะซึ่งเป็นกลุ่มที่จะล้มกระดานเนี่ยไอตัวนะอำนาจ ไอทางตะวันตกเนี่ยนะฮะไปสู่ตะวันออกเนี่ยรู้สึกว่าคำทำนายของหมอดูตาบอดเนี่ยอาจจะเข้าใกล้เข้ามาทุกทีนะฮะแล้วก็แม่นด้วยนะตายไปตั้งหลายปีแล้วนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการพยากรณ์ในปีนี้นะก็ไปดูนะฮะผมก็แชร์คำพยากรณ์ของหมอดูตาบอดไว้ให้อันนี้ก็เป็นปริมาณของหนี้ที่วิ่งไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งวันนี้ Money Chat Thailand นะก็ลงข่าวจริงๆก็ลงข่าวหลายสำนักนะฮะ สภาผู้แทนราษฎรหรือสภาคองเกรสเนี่ยผ่านร่างนะงบประมาณนะก็คือผ่านงบการเงินนะฮะช่วยนะความมั่นคงนะ95,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินบาทก็ 3.4 ล้านล้านบาทนะให้กับยูเครนอิสราเอลไต้หวัน จริงๆยูเครนนี่ก็รัสเซียอิสราเอลนี่อิหร่านใช่ไหมฮะส่วนไต้หวันนี่ก็คือทางจีนนะอาจจะบวกเพิ่มในอนาคตอีกหนึ่งอาจจะเป็นอะไรฮะอาจจะเป็นทางญี่ปุ่นกับเกาหลีเหนือหรือเปล่าไม่รู้นะก็ดูกันไปฮะทิศทางตลาดในวันนี้เองเนี่ยตัวหลายๆคนก็มองว่านะฮะบวกขึ้นมาเยอะนะหลายคนก็มองว่ามันจะทำบาร์ในลักษณะตัวบาร์ที่3ไหมถ้าคุณดูนะบาร์ที่3จะเป็นลักษณะที่เหวี่ยงลงไปนะฮะเห็นไหมฮะเป็นหางยาวๆนะหลังจากนั้นมาดันปิดเขียวฮะแต่รอบนี้เนี่ยมันน่าจะไม่ปิดเขียวอาจจะปิดแดงนะแต่ลักษณะบาร์เนี่ยคล้ายกันหลังจากนั้นมาเนี่ยอาจจะ copy bar ในลักษณะนี้แล้วขึ้นไป นะฮะราคาเนี่ยก็จะไปจบนะสำหรับบาร์นี้อยู่ที่แสนดอลลาร์นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยบิตคอยจะถึงแสนดอลลาร์นะตาม pattern นี้หรือไม่ต้องลุ้นกันฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้บาร์ที่3เกิดแล้วบาร์ที่4กำลังจะเกิดกำลังจะขึ้นไป point ที่5หลังจากนี้แหละมันก็จะลงมาในลักษณะเป็นไปทางตำรา วันนี้เองนะฮะก็มีข่าวว่า SEC เองเนี่ยนะฮะหลังจากที่ลูกขุนนะชี้ให้ Terraform Labs และ Do Kwon เนี่ยต้องรับผิดชอบนะก็คือรับผิดในคดีในส่วนทางแพ่งเนี่ยนะ SEC เอง ตัวกลต.เองก็ได้ยื่นนะฮะคำขอให้ตัวTerraform Labs และ Do Kwon เนี่ยร่วมกันนะชดใช้เงิน ซึ่งเป็นค่าชดเชยหรือค่าสินไหมทดแทนเนี่ยน่าจะต้องจ่ายให้กับผู้เสียหายนะฮะเป็นเงินนะ 4,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะอีกอันนึงก็ต้องจ่ายค่าปรับให้กับ SEC นะฮะอันนี้เป็นค่าปรับทางแพ่งนะซึ่งบริษัทเนี่ยจะต้องจ่ายให้กับตัว SEC เอง420 ล้านดอลลาร์สหรัฐส่วน Do Kwon เองต้องจ่าย100 ล้านดอลลาร์สหรัฐฉะนั้นแล้วเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยทุกคนก็จะต้องจ่ายเงินตามนี้นะฮะชุมชนก็เริ่มมีการโพสต์นะคำร้องนะของตัว SEC ที่ยื่นต่อศาลนะฮะซึ่ง การยื่นตรงนี้เองเนี่ยทำให้เกิดอะไรฮะทำให้เกิดประเด็นสำคัญตรงนั้นคงหนีไม่พ้น ตลอดทั้งวันเนี่ยนะฮะลูน่าดาวเองเนี่ยก็ออกมาทวิตนะหลายคนเนี่ยก็คิดกันว่าลูน่าดาวเนี่ยน่าจะเป็นอวตารของโดจริงๆมันไม่ใช่โดหรอกแต่คือเป็นบุคคลที่เป็นปากเป็นเสียงเป็นโทรโข่งให้โดอ่ะแล้วก็เป็นผู้นำจิตวิญญาณในลักษณะที่ทวิตเตอร์นะเขาเนี่ยเป็นคนทวิตมาตั้งแต่วันล่มนะฮะ ก่อนล่มเขาก็ทวิตนะหลังล่มเขาก็ทวิตจะมีอยู่ช่วงหลังๆเนี่ยเขาเบี่ยงเบนไปที่เหรียญอื่นพยายามโน้มน้าวให้คนในชุมชนเนี่ยทิ้งลูน่าซีนะเพื่อไปถือเหรียญอื่นที่มีความหวังแต่วันนี้เนี่ยนะฮะเขากลับมาทวิตในลักษณะว่าให้มีการ peg นะจริงๆแผน peg เนี่ยอาจจะเป็นแผนที่ต้องการหาเงินเพื่อชดเชยก็ได้นะ เป็นไม้หนึ่งที่เขาจะเอามาใช้จริงๆเนี่ยเขาอาจจะคิดไว้ตั้งแต่วันที่เขาโดนฟ้องแล้วล่ะว่าจริงๆแผน peg เนี่ยควรจะต้องแช่แป้งไว้ก่อนนะแช่ไว้จนกว่านะฮะศาลจะตัดสินว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ก็ค่อย peg เอาตรงนี้นะมาจ่ายนะไอ้ส่วนลูน่า2กำเนินต่อไปไอ้ peg นี้อาจจะเอาลูน่า2เนี่ยมาเป็นทรัพย์สินในการ peg เพราะว่าจะเอาลูน่า2ไปขายหรือถูกยึดทรัพย์คงไม่ได้ใช่ไหมวิธีการง่ายๆเลยคือเอาทรัพย์สินที่มีอยู่เนี่ยเป็นหลักค้ำประกัน นะเป็นหลักค้ำประกันอาจจะตรงนั้นตรงนี้ซ่อนๆไว้แล้วเอามาค้ำเสร็จก็ peg นะฮะทรัพย์สินที่เป็นอากาศธาตุเนี่ยให้มันมีมูลค่าขึ้นมาอย่างที่ผมบอกอ่ะเราอ่ะเพียงแค่ฉกฉวยนะไอ้ตัวเขาก็อาจจะแค่ฉกฉวยเอาก็ได้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยต่างคนก็ต่างฉกฉวยก็ตั้งออเดอร์ทิ้งไว้อย่าลืมนะอันนี้สำคัญถ้าเกิดนะฮะทฤษฎีสมคบคิดเรื่องการ peg นี่มามีอยู่จริงและก็จะเป็นไปตามจริงเนี่ยนะ ลูกศิษย์ที่เขาถือไว้ 145 ล้าน Luna Sea ก็จะรวย หลังจาก 30 เมษายน 67 อย่างที่ว่านะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็มองนะ ไม่ว่าจะเป็นทวิตเตอร์ของ Luna DAO ก็ดี คนในชุมชนก็ดีเนี่ย หรือตลอดไปถึงคนที่เป็นคนตุรกีนะฮะ ที่คุณ CZ เนี่ยติดตามเนี่ยก็พูดไปในทิศทางเดียวกันนะ ว่าเอ๊ะ มันจะต้อง peg ไหม ซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะตัว Luna DAO เองก็ทวิตนะ ทวิตเยอะมากเลยฮะ เรื่องการ peg ผมก็เลย retweet นะ เขาพูดถึงความพยายามที่จะ peg นะฮะ USTC Luna C ให้ถึง 1 ดอลลาร์นะเขาก็บอกว่าเริ่มนะอย่างเป็นทางการ 30 นาทีหลังจากนี้ แม่พูดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ รูปแบบทุกคนจะซื้อ 1 ดอลลาร์นะทุกนาทีว่าไปนะถ้าเกิดหากคุณต้องการเข้าร่วม peg อันนี้แสดงให้เห็นชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ ไอ้ที่ทฤษฎีที่มีคนเชื่อกันว่าจะ peg เพื่อใช้หนี้เนี่ยอาจจะจริงก็ได้นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็หลายคนก็มองเฮ้ยเริ่มมีความหวังแล้วนะเริ่มมีความหวังเริ่มมีเขาเรียกว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว จริงๆเนี่ยคำพิพากษานี้ก็เป็นผลดีที่บีบคอให้ Terraform Labs ต้องเยียวยาใช่ไหม การที่จะเยียวยาให้ดีที่สุดก็คือการ peg เขาอาจจะอ้างบอกว่าเนี่ยนะฮะ การ peg เนี่ยคือเขาเคารพคำพิพากษานะ แล้วเขาเคารพกระบวนการยุติธรรมนะการ peg ตรงนี้เนี่ยก็เพื่อยืนยันที่จะชดเชยความเสียหายคือชดเชยก่อนกับชดเชยหลังมันไม่เหมือนกันนะ ชดเชยก่อนเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นเหตุลดหย่อนโทษแต่ชดเชยหลังเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เอาไปแจ้งศาลว่าได้เยียวยาแล้ว แต่ถ้าทำก่อนเนี่ยมันอาจจะฟาวไง SEC อาจจะไม่นับนะตัว SEC ไม่นับไงเพราะว่าไป peg กันแล้วมันก็เลยไม่นับแต่พอหลังเสร็จสิ้นคดีแล้วเนี่ย มา peg เนี่ยมันอาจจะนับไงถือว่าเป็นการกระทำในการชดเชยไงชดเชยความเสียหายไงจะไปหาเงินจากไหนล่ะนะฮะ 4.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนี่ไม่ใช่เงินน้อยๆนะ ก็เขามองนะฮะว่าตัวลูน่าเนี่ยจะอยู่ที่2สตังค์ใช่ไหม2เซนนะ2เซนนะฉะนั้นแล้วเนี่ย2เซนนี่ก็เกือบ1บาทแล้วนะเนี่ยนะ คุณจะได้ส่วนต่างของกำไรอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็เป็นการทวิตนะของลูน่าดาวจะเป็นจริงแท้ประการใดมันอยู่ที่ Terraform Labs แหละนะฮะแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณคนหนึ่งซึ่งนะฮะตัวนะทวิตเตอร์ของคนตุรกีคนนี้เนี่ยที่หลายคนก็มองว่านี่สรุปว่าเป็นอวตารของคุณ CZ หรือเปล่า เพราะคุณ CZ ติดตามใช่ไหมฮะเขาบอกว่าเกิดคำถามว่า USTC จะถึง1ดอลลาร์หรือไม่นะในทางเทคนิคแล้วมันเป็นไปได้แหละคือจริงๆอย่างที่บอกแหละ peg มันเป็นได้ตลอดแหละแต่จะ peg เมื่อไหร่จะ peg ยังไงนะมันขึ้นอยู่กับ บุคคลที่มีอำนาจนะถ้าเกิดคนที่มีอำนาจตัดสินใจเนี่ยตกลงนะแล้วพร้อมเนี่ยผมว่า node สำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็น all node ก็ดีหรือ node ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ตบเท้าโหวตให้ทั้งนั้นแหละเพราะว่าพร้อมแล้วนะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยแผน peg ทุกอย่างอย่างที่ผมบอก ตั้งแต่คุณคริสเนี่ยขึ้นมาเป็น CEO เนี่ยแผน peg มันล่มหมดอ่ะ นะจะให้โหวตไปในทิศทางไหนมันล่มหมด เหมือนตัว Redline Crypto นะฮะเขาก็บอกอยู่ว่าเขาอ่ะพยายามมาสาร Exchange แล้วแต่ Exchange เนี่ยเขาก็ให้คำตอบมา 3 อย่าง อย่างแรกเลยคือ 1 นะรอผลคดี 2 นะฮะรอกฎหมาย Stable Coin นะ 3 นะฮะกฎหมาย MiCA นะซึ่งจะมีผลในลักษณะที่จะไปเกี่ยวข้องกับ ตัวกระดานเทรดด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นมุมมองฮะคือ peg เมื่อไหร่มันก็เมื่อนั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งหลายคนก็ถามบอกเอ้าแล้วราคามันจะไปจบที่เท่าไหร่สำหรับ Luna Sea USTC มัน1ดอลลาร์อยู่แล้วนะแต่ Luna Sea นี่แหละเพราะว่าตัวปริมาณอุปทานมันเยอะ มันอยู่ที่สัดส่วนว่า USTC เนี่ยเผาไปเท่าไหร่ นึกออกไหมฮะคือ USTC ถ้าเผาไปเยอะเนี่ยเวลา peg กับ Luna Sea เนี่ยมันก็จะ mint and burn ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร ประเด็นปัญหาคือแรงเหวี่ยงตรงนี้จะเหวี่ยงไปเท่าไหร่ซึ่ง Google เนี่ยนะฮะ Google AI เนี่ยเขาเคยพยากรณ์เอาไว้นะว่าถ้าหลัง Bitcoin ทำ halving ไปแล้วเนี่ยแล้วมีแนวโน้มในด้านราคาที่ดีนะแนวโน้มด้านราคาที่ดีนะ ราคาของ Luna Sea เนี่ยจะอยู่ระหว่าง1เซนถึง10เซน คือเกิน1บาทแน่นอนนะฮะ1เซนถึง10เซน1เซนก็คือ35สตางค์จริงๆเนี่ยราคา35สตางค์เนี่ยผมพูดมานานแล้วนะฮะว่ามันจะถึงปีนั้นปีนี้แต่มันไม่ถึงใช่ไหมฮะ ส่วน1บาทเนี่ยคือเป้าหมายอันสูงสุดนะแต่ถ้าเกิดมันเตลิดเกิน1บาทไปนี่ก็ ถือว่าเป็นความโชคดีของหลายคนที่ถือแล้วรอเกินกว่านั้นอย่างที่บอกนะฮะคนแต่ละคนมีต้นทุน นะฮะในการลงทุนไม่เท่ากันบางคนเนี่ยใช้เงินเพียงเล็กน้อยก็ต้องรอนานนิดนึงถึงจะเปลี่ยนชีวิตบางคนเนี่ยมีต้นทุนเยอะมีเงินเยอะนะก็ใช้เงินจำนวนมากในการลงทุนเขาก็จะไปเร็วกว่าเรานะแต่ละคนไปในช่วงเวลาไม่เท่ากันฉะนั้นเนี่ยจึงสังเกตเห็นว่าคนถือ Luna Sea แล้วมีดวงโชคไม่เท่ากัน นึกออกไหมฮะเพราะดวงโชคแต่ละคนเนี่ยมันมาเร็วช้าเนี่ยมันขึ้นอยู่นะต้นทุนชีวิตต้นทุนเงินนะที่ไม่เท่ากันนั่นเองอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมถือ Luna Sea เหมือนกันแต่ทำไมช่วงโชคไม่เท่ากันก็คุณมีต้นทุนไม่เท่าเขานะบางคนเนี่ยเขาได้เร็วกว่าเพราะว่าบางคนบอกว่าเนี่ย2สตางค์4สตางค์ก็ไปแล้วนะเพราะอะไรเพราะว่าเขาลงเยอะนะฮะแล้วเขาใช้เงินเยอะนะเขาก็ไปก่อนนะอันนี้ก็เป็นบุญวาสนาของเขานะเรามีบุญวาสนาน้อยผมมีอยู่30ล้านเนี่ยผมก็ต้องรอไปพร้อมๆกับคุณนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึง ส่วนวันนี้เองเนี่ยจาวันนะก็มองทิศทางของเหรียญอยู่2เหรียญด้วยกันซึ่งชุมชนเนี่ยค่อนข้างดีได้อยู่พอสมควรก็คือตัวเวโลนะจริงๆเวโลตอนนี้เขียวขึ้นมาหลายคนก็ลุ้นว่า จะไปถึง all time high เดิมไหมซึ่ง all time high เดิมเนี่ยผมจะให้ดูตัวอย่างเหรียญโฟกี้เนี่ยทรงคล้ายกับไอตัว ไอเวโลเลยนะแต่อาจจะลากเวลาไม่เท่ากันอีกเหรียญหนึ่งก็คือ Ripple Ripple เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเหรียญที่เกิดขึ้นมาแล้วติดคดีอยู่นะตอนนี้เนี่ยแนวโน้มเนี่ยจะจบคดีนะแล้วคดีหลังจากนี้เนี่ยถ้าจบแล้วเนี่ยเขาจะดำเนินกิจการโดยการสร้าง stablecoin ไอ้กฎหมาย stablecoin ที่อยู่สภาเนี่ยตอนนี้ผมว่าจะเปิดช่องให้กับตัวRipple เนี่ยเขาจะถือคำพิพากษาเลยนะว่า Ripple ไม่ใช่หลักทรัพย์ เขามีคำพิพากษาเนี่ยการันตีเขาอยู่นะฉะนั้นคุณจะบอกว่า Ripple เป็นหลักทรัพย์คุณต้องไปออกกฎหมายมา เหมือนกันกับ Luna Sea นะฮะ Luna Sea หรือ Luna เดิมเนี่ยเป็นหลักทรัพย์ ถ้าศาลตัดสินว่าเป็นหลักทรัพย์ก็คือเป็นหลักทรัพย์คุณจะกลับตรงนี้ไม่ได้มันก็จะกลายเป็นทรัพย์สินที่เขาชี้แล้วว่าเป็นหลักทรัพย์ เอาถ้ามันเป็นหลักทรัพย์เป็นไงก็ไปจดทะเบียนสินะ ไปจดทะเบียนให้มันรู้แล้วรู้รอดไปสินะไหนๆจะจ่ายค่าปรับแล้วเนาะก็ต้องดูนะครับว่ากฎหมายมันเปิดช่องหรือไม่ ส่วน Ripple เองเนี่ยตัวจวันเองก็ยังมองในมุมมองเดิมว่าจะไปที่ all time high เนี่ยนะฮะอาจจะทะลุขึ้นไปถึง200ดอลลาร์สหรัฐหลังจากคดีสิ้นสุด ฉะนั้นก็ดูกันไปสำหรับตัวRipple นะฮะส่วน Luna นะฮะในระยะสั้นก็คือทรงขาขึ้น อันนี้ก็เป็นคุณแซกนะฮะคุณแซกเองก็เป็นนักข่าวที่ติดตามคดีของ Do Kwon กับ Terraform Labs มาโดยตลอดอันนี้ก็ถือว่า บางคนก็มองไงว่าคำพิพากษาตรงนี้เนี่ยเป็นผลดีมากกว่าเป็นผลร้าย เพราะว่าจะเป็นการบีบคอให้ตัว Terraform Labs ก็ดี Do Kwon ก็ดีกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อ Luna Sea ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชุมชน Luna Sea นะ อันนี้ก็เป็นคำร้องคำขอที่ต้อง SEC เรียกร้องนะค่าเสียหายอันนี้ก็ชุมชนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควรแล้วก็มีหลายคนมองนะว่า ไอการ peg เนี่ยจะเป็นการหาตังค์มาจ่ายหนี้ประมาณนี้นะเราก็ตั้งออเดอร์ทิ้งไว้นะเป้าหมายเท่าไหร่ก็ตั้งเอาไว้นะอย่าเพิ่งไปลบนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปลบคุณต้องไปต่อคิวอีกยาวนะรู้สึกว่านักเทรด Luna ชาวไทยเนี่ยนะถือ Luna Sea เยอะด้วยนะฮะติด top 10 ตลอดนะว่าถือ Luna Sea อันดับ1ใน10อย่างเงี้ยมาโดยตลอดฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดคุณตัดออเดอร์แล้วคุณต้องไปต่อคิวท้ายผมอีกนะเพราะว่าผมตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะก็คุณก็ต้องไปอยู่ท้ายผมอะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยออเดอร์ก็อย่าไปยกเลิกทิ้งนะแต่ถ้ามันยกเลิกไปแล้วก็ตั้งใหม่ มันคงไม่มีใครตั้ง1บาทก็ดี50ตังก็ดีหรือ10สตังก็ดีเหมือนพวกเราหรอกมั้งนะก็คงจะมีแต่แก๊งพวกเรานี่แหละ ส่วนตัวเวโรเองอย่างที่บอกนะฮะว่าราคาอาจจะ bump นะขึ้นไปเนี่ยในมุมมองของตัวจาวันเองอ่ะจริงๆถามว่าจาวันเนี่ยไม่ได้มองผิดนะฮะหลายคนก็มองว่า หลายเหรียญนะที่ทำทรงคล้ายๆกับเวโรเนี่ยมักจะกลับไป all time high เดิม ไอ้ all time high เดิมก็อยู่ที่1ดอลลาร์93นะ1ดอลลาร์จุด93นะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้1ดอลลาร์จุด93เนี่ยก็ถือว่าเกือบ2ดอลลาร์เลยนะก็ดูไปนะถ้าถึงก็จะมีคนเป็นสุลต่านเยอะนะส่วนหลายคนก็พูดถึงกรณีที่ลูน่าดาวเนี่ยออกมาทวิตในเรื่องการ peg นะที่จะทำให้กลับไปทุกอย่างเป็นอนิจจังฮะ มีลงก็มีขึ้นคือถามว่าลงไปมากกว่านี้มันคงไม่ไปมากกว่านี้แล้วเพราะมันลงมาตั้ง 99% แล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีแต่ทางเดียวคือขึ้นนะก็ดูกันไปนะอันนี้ก็ทั้งวันก็จะเป็นเรื่องพวกนี้แหละฮะ ส่วนโฟกี้จริงๆโฟกี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นหนึ่งในเหรียญที่ผมก็เคยบอกว่ามันจะไปถึง1บาทใช่ไหมฮะก็พูดไว้นานแล้ว ประเด็นปัญหาคือมันกลับขึ้นมานะจริงๆโฟกี้เนี่ยเป็นเหรียญที่บูนะในช่วงแรกๆเหมือนตัวเวโรเลย เสร็จแล้วเนี่ยโฟกี้สามารถกลับขึ้นมาเนี่ยเกือบถึง all time high เดิมคือ1สตางค์ได้ มันก็เลยทำให้มีคิดไงว่าเอ้ย โฟกี้ก็เคยลงไปเป็นรากมะม่วงแล้วก็กลับขึ้นมาได้นะ เปเป้ก็เหมือนกันนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยบ้องก็เหมือนกันแต่บ้องเนี่ยโคตรอภิมโหฬารมากกว่า ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องดูกันไปวัดดวงกันไปนะเหมือนซื้อหวยอ่ะคุณก็ต้องวัดดวงกันไปนะผมก็ต้องขอบคุณลูกศิษย์ที่ป้ายยาเวโรผมมาด้วยนะก็ได้ถือว่าได้เกาะบุญบารมีลูกศิษย์ไปด้วยเหมือนก็เกาะบุญบารมีลูกศิษย์ที่ถือลูน่าซีนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องข่าวของลูน่าซีนะอันนี้เป็นเรื่องของ Ripple นะอันนี้ก็เป็นทวิตเตอร์ของลูน่าดาวนะอันนี้เป็นทวิตเตอร์คนตุรกีนะฮะที่คุณซีแซติดตามนะแต่อันนี้เป็นภาคภาษาอังกฤษลูน่าดาวเองเขาก็ติดตามคนนี้อยู่นะแล้วก็พูดถึง การ peg นะฮะการ peg เนี่ยกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสำคัญอ่ะไอ้ส่วนเรื่องดวงเมืองกับดวงประจำราศีเนี่ยผมยังไม่มีเวลาทำนะผมต้องพิมพ์คำพยากรณ์ก่อนแล้วก็จะทำคลิปแยกเป็นราศีให้ใจเย็นๆนะแต่ก่อนวันที่30เมษายนแน่นอนนะคุณก็จะได้มาลุ้นกันว่าดวงหลังดาวพฤหัสย้ายเป็นยังไง ส่วน อันนี้เป็นเรื่องการจริงๆเนี่ยราคาที่มันบวกขึ้นเนี่ยนะลูน่า 10% USTC 20 ไม่น่าจะเกิดเพราะ การโหวตข้อเสนอเรื่องที่เกี่ยวทางเทคนิคผมว่าน่าจะเป็นเรื่องลูน่าดาวทวิตนี่แหละ นะฮะอันนั้นแหละตัวนี้แหละสำคัญสุด ส่วนชิบะเองนะมันมีความกาวอยู่พอสมควรคือชุมชนเนี่ยนะฮะบอกว่าตัวคุสมาเนี่ยนะนั่งคุยกับบูทลิก นั่งคุยหรือคนเดียวกันนะ เขาบอกว่าเขาจะเอาชิบะเนี่ยไปเป็นค่าแก๊สของอีเทเรียม เอาถ้าเป็นจริงนี่ก็พุเหมือนกันนะอันนี้ก็พุ่งเหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าไม้เด็ดของเขาเนี่ยจะมีอะไรบ้าง อย่างที่บอกทุกเหรียญเนี่ยนะมันก็เหมือนเขาจะต้องเตรียมของขวัญไว้ big surprise อ่ะ เหมือนเวลามันจะถึงช่วงเทศกาลช่วงหนึ่งฝรั่งเขาก็มีธรรมเนียมใช่ไหมฮะเขาจะต้องหาของขวัญเอาไว้เป็น big surprise ในช่วงเทศกาลนะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่ตรุษจีนอะไรก็ว่าไปเถอะนะฮะเขาก็ต้องมี big surprise อันนี้ตอนนี้ทุกคนก็หา big surprise หรือข่าวใหญ่นะที่จะผลักดันนะฮะตัวเหรียญขึ้นไปตามศักยภาพของเหรียญนั้นๆ อย่างที่บอกนะฮะว่า bull run เนี่ยนะฮะช่วงปี 2024-2025 เนี่ยนะฮะเป็นช่วงที่ทุกเหรียญเนี่ยจะต้องเตรียมไม้เด็ดนะแล้วก็เตรียม big surprise เอาไว้เซอร์ไพรส์ฉะนั้นเนี่ยแต่ละเหรียญเนี่ยต้องหาข่าวดีนะฮะเอามาเป็นตัวปั่นนะกระแสปั่นราคานะก็คุณก็ดูไปว่าเขาจะทำอะไรนะคุณทนถือมาได้ขนาดนี้ถือว่าคุณเก่งแล้ว เนี่ยตัว Floki นะ Floki เองเนี่ยทรงคล้ายกับ Velo แหละ เหมือนกันนะฮะมันขึ้นเนี่ยไป all time high ในช่วงตลาดรอบที่แล้วนะแล้วมันก็ลากมะม่วงมาพักใหญ่ แล้วมันก็ขึ้นอยู่บ้างนะแล้วมันก็ย่อแล้วมันก็ขึ้น ฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกอย่างนี้ในช่วงที่เหรียญพุ่งแล้วก็ย่อมาเนี่ยคุณไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวมันขึ้นอีกมันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ย มีคนที่ออกจากโฟกี้ไปในช่วงรอบที่แล้วเนี่ยเพราะตกใจคือขึ้นแล้วคิดว่ามันจะ ลงไงกลัวแต่ติดดอยนะก็ตกใจขายในโซนนี้เราขึ้นต่อแล้วไปติดดอย ให้กับพวกคือไปเป็นนั่งร้านให้วาฬเหยียบหัว ฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยเข้าในโซนนี้ไว้เนี่ยนะถ้ามันขึ้นแล้วมันลงคุณไม่ต้องตกใจคุณหาเป้าหมายคุณให้เจอว่าคุณจะขายที่ราคาเท่าไหร่แล้วคุณขาย คุณไม่ไปตกใจกับราคามีลูกศิษย์มายอมรับสารภาพว่าหลุดนะโฟกี้ไปอุตส่าห์เก็บในรากมะม่วงมาตกใจแค่เนี้ยกำไรแค่กระจึงเดียวเนี่ย นะตกใจนิดเดียวนะมือลั่น ผมบอกโอ้ถ้าลงทุนอย่างนี้ เรียบร้อยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยผลสุดท้ายพอมันเกือบไป1สตางค์นี่มานั่งเสียใจว่าอุตส่าห์เก็บมาได้2ปีนะฮะมาตกใจนิดเดียวขายโซนนี้นะพอขึ้นไป1สตางค์มานั่งเสียใจไม่เอาปัญหาก็คืออยู่คุณต้องหาจุดเป้าหมายอย่างก็ลูน่า เนี่ยทำให้นักลงทุนตกใจบ่อยนะพอตกใจก็มือลั่นนะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้มันถึงเป้าหมายอย่างที่บอกคุณต้องถามใจคุณดูว่า ตรงไหนล่ะที่มันทำให้เปลี่ยนชีวิตอ่ะ เอาตรงนั้นนะฉะนั้นเนี่ยอย่าไป โอ้พอขึ้นปั๊บกลัวกำไรทิพย์นะ คืออย่างนี้ คือถ้าคุณจะกลัวกำไรทิพย์คุณควรกลัวในปี 2025 ไม่ใช่มากลัวตอนนี้ คือตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะเข้านะตลาดกระทิง พอมันกำลังจะเข้าตลาดกระทิงเนี่ยมันไม่ควรมีความกลัว มันมีแต่จะมาลุ้นว่าหวยจะออกเหรียญไหนนะเพราะอะไรเพราะว่าคือถ้ามันเป็นตลาด bear market นะไอ้ตลาดหมีเนี่ยไอ้เนี่ยคุณควรกลัวว่าคุณจะกำไรทิปเพราะคุณไม่ได้ขายผมถึงบอกไงฮะว่า bull run รอบนี้คุณต้อง take profit สักเหรียญหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยคุณต้องแทบจะ take profit หลายเหรียญเลยแหละคือเหรียญในถึงเป้าเนี่ยสอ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 ย นะส่วนที่เหลือเนี่ยนะก็คือส่วนที่จะเหลือเอาเก็บไว้ใน bull run รอบหน้า ฉะนั้นเนี่ย แต่ละ bull run เนี่ยมันจะสร้างฐานของราคาเสมอ คือมันจะกลับไปซื้อราคาต่ำกว่านั้นไม่ได้ ประเด็นเนี่ยคุณต้องหาจุดที่พอใจนะ ทำกำไรในปี 2024-2025 เนี่ยตามเป้าหมายจบรอบนี้ เหลือเหรียญไหนเอาไว้ลุ้นรอบหน้า หรือคุณจะไปเก็บตอนหมีอีกรอบหนึ่งเพราะมันจะเป็นวัฏฏะของมันเรื่อยๆใช่ไหมฮะถ้าเกิดคุณไปดูเนี่ยนะ ไอ้ตลาดเนี่ยมันจะเป็นวัฏฏะเวียนว่ายตายเกิดไปอย่างเงี้ยนะฮะคือต่ำสุดนะขึ้นมา all time high ตลาดหมีขึ้นมา all time high แล้วก็วนกลับมาตลาดหมีวนอยู่อย่างเงี้ยฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจับจุดอย่างนี้ได้เนี่ยรอบนี้เนี่ยปี 2024-2025 เนี่ยเหรียญไหนขึ้นถึงเป้าหมายก็ไปนะฮะแล้วก็ไปสอยตอนมันเป็นตลาดหมีก็ได้หรือคุณจะเหลือไว้แล้วคุณไปไอ้โน่นก็ได้แต่ถ้าคุณจะสอยในช่วงตลาดหมีเนี่ยคุณต้องดูดีๆนะเพราะมันจะมีเหรียญที่มันตายแล้วตายเลยก็มีนะเดี๋ยวค่อยว่ากันปัญหาคือ bull run รอบนี้เนี่ยนะฮะปี 2024-2025 เนี่ยมันจะจบตามทางเทคนิคเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะแล้วก็พูดทุกคลิปนะก็คือคริปโตคอนเนี่ยเขามองวันที่ 28 พฤศจิกายนปี 68 นะฮะไททันนะมองวันที่ 1 ธันวาปี 68 ส่วนแม็กเนี่ยมองอย่างยาวเลยคือกุมภามีนาปี 69 ไอ้ดาวราหูต้องเสาคู่มิตรเนี่ยนะฮะเกิดตั้งแต่ 8 พฤษภา68 ถึง 22 พฤศจิกายน 69 ฉะนั้นระหว่างตรงนี้เนี่ยมันจะ all time high ได้หมดนะฮะตั้งแต่ 8 พฤษภา68 ถึง 22 พฤศจิกายน 69 เนี่ยฉะนั้นนะฮะให้ใจเย็นๆรอดูนะแต่ถ้าปีนี้เหรียญไหนขึ้นถึงเป้าก็กราบบังคมทูลลาก่อนไม่ห้ามแต่ผมอยากให้เป็นลูน่ามากเลยผมจะได้พักนะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ